สวัสดีครับ ผมชื่ออัครเดชนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะครับ ได้มีโอกาสรู้จักกับองค์การ Campus Outreach เมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว และได้มีโอกาสทำงานร่วมกันด้วยในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ โดยการทำงานร่วมกับองค์การแห่งนี้ เรื่องของภาษาอังกฤษเป็นของที่สำคัญนะครับเพราะจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จากคนที่ไม่เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษเลย การได้มีโอกาสใช้ การได้มีโอกาสพูดทำให้ภาษาอังกฤษของผมนั้น เกิดการพัฒนาจนสามารถต่อยอดนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ นอกจากนั้นทางองค์การยังมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เราเรียกกันว่า ซี ซี พี เดินทางมาที่ประเทศไทยกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษในการที่จะรู้จักกับนักศึกษาแลกเปลี่ยนและร่วมพูดคุยภาษาอังกฤษกับเขา การมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยนะครับ และได้ยินมาว่าในอีกไม่นานนี้จะมีค่ายภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งน้องๆคนไหนอยากต้องการที่จะพัฒนาตนเอง อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษ นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ไม่ควรพลาด ซึ่งการได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของภาษาทำให้ภาษาอังกฤษของเรานั้นเกิดการพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากการพูดคุยภาษาอังกฤษแล้ว เรายังได้มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่กิฟต์ค่ะ ตอนนี้พี่กิฟต์ก็เป็นล่ามนะคะ ที่งานประชุมต่างๆ ก็พี่กิฟต์เนี่ยเข้า ซี โอ มาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยที่เป็นล่ามก็จะมีคนมาถามว่าเอ้ยไปเรียนเมืองนอกมาหรือเปล่า ทำไมแปลได้ ทำไมทำได้ แล้วก็ทุกครั้งที่พี่จะตอบ พี่จะตอบอย่างภาคภูมิใจเลยว่าพี่เรียนที่มหาลัยขอนแก่น แล้วก็เป็นเพราะว่า ซี โอ นี่แหละที่ช่วยพี่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆต่างชาติ แล้วก็พี่สตาฟทุกคนที่แบบว่าช่วยด้วยความรัก เวลาที่เรารักใครเนี่ย เราก็อยากที่จะสื่อสารให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษที่นี่เนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่ต้องบังคับ แต่มันมาจากความรัก มาจากความสนุก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้มาก่อน แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ไม่อยากจะให้น้องๆเนี่ยพลาดโอกาสนี้ไปนะคะ